ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดต meta ในเกม arknights กันนะครับว่าใน 1 ทีมเนี่ยเราควรจะจัดทีมอย่างไร และควรจะเอาตัวละครสายไหนเนี่ยไปบ้าง และโอเปอเรเตอร์ที่เป็น meta ตอนนี้เนี่ยมีตัวอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับตัวละคร 2 ช่องแรกนะครับ เราจะเอาตัวละครสาย Guard ไป โดยสาย Guard หลักๆเนี่ยจะทำหน้าที่ในการทำความเสียหายแล้วก็เอามาบล็อกศัตรูนะครับ ซึ่งการ์ดนั้นจะมีหลากหลายสายมากมายเลยนะ แต่สายที่นิยมแล้วก็เป็น meta กันในปัจจุบันเนี่ยก็คือการ์ดสายตีไกลนะครับ หรือ range guard ซึ่งสายนี้เนี่ยมีความยืดหยุ่นที่สูง และมีระยะการโจมตีที่ไกล ซึ่งสามารถที่จะช่วยเรายิงศัตรูที่บินได้อีกด้วยนะครับ โดยตัวละคร 6 ดาวที่แนะนำในตำแหน่งนี้นะครับก็คือ Silver Ash ซึ่งมีท่า ulti ที่รุนแรงและก็กว้างมาก หรือจะเป็นพี่ทรอนนะครับ ซึ่งโจมตีปกติได้เร็วมาก และทำความเสียหายเป็น Art Damage ด้วย สำหรับตัวละคร 5 ดาวในตำแหน่งนี้ที่แนะนำนะครับ ก็คือน้องแรปแลนะครับ โดยจุดเด่นของน้องเนี่ยคือสามารถที่จะใบ้ศัตรูได้นะครับ และก็มีการโจมตีเป็น Art Damage หลายเป้าหมายได้ด้วยนะ หรือถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะมีตัวละครอย่าง Midnight ให้เลือกใช้นั่นเองนะครับ สำหรับตำแหน่งที่ 2 นั้นเราจะเอาตัวละครการ์ดสายเลื่อยไปนะครับ ซึ่งจุดเด่นของสายนี้เนี่ยก็คือทำการบล็อกศัตรูได้มากสุดถึง 3 ตัวด้วยกัน และโจมตีหมู่ตามจำนวนศัตรูที่บล็อกอีกด้วยนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครสายการ์ดที่เอาไว้อุดเลนได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ โดยตัวละคร 6 ดาวในตำแหน่งนี้ที่แนะนำก็คือ Blaze นะครับ ซึ่งหลังจากที่เธอชาร์จ skill ของเธอเสร็จแล้ว เธอจะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นอย่างมหาศาลนะครับ หรือตัวละคร 5 ดาวในตำแหน่งนี้นะครับ ก็จะมีสเปกเตอร์ที่เป็นตัวละคร 5 ดาวอันดับแรกเลยนะ ที่ผมแนะนำให้น้องๆเนี่ยปั้นเป็นอันดับต้นๆ เพราะนอกจากการที่เป็นสายเลื่อยแล้วเนี่ย เธอยังมี skill ที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเป็นอมตะ ซึ่งหากใช้ได้ถูกจังหวะแล้วก็ถือว่าเป็น skill ที่พลิกเกมมาหลายครั้งเลยทีเดียวนะครับสำหรับ 2 ช่องถัดมานั้นเราจะเอาตัวละครสาย Sniper กันไปนะครับ โดยเราควรจะมี Anti Air Sniper เนี่ยในทีมอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ โดยจุดเด่นของสายนี้เนี่ยจะทำการ Priority การโจมตีศัตรูบินเป็นอันดับแรก ซึ่งแม้ว่าด่านไหนนะครับไม่มีตัวละครบินก็ตามเนี่ย ตัวละครสายนี้ก็ยังจะมีประโยชน์นะครับ เนื่องจากค่าลงสนามที่น้อย ระยะการโจมตีที่ไกลนะครับทำให้เหมาะกับการลงมาเล่นในช่วงต้นเกมได้เป็นอย่างดีนะครับ โดย 6 ดาวที่แนะนำของสายนี้เนี่ยก็คือ Exia นะครับ ซึ่งเมื่อ skill ของเธอทำงานแล้วเนี่ย เธอจะยิงได้เร็วแล้วก็ถี่มากๆ ซอยยิกๆกันเลยทีเดียว หรือถ้าเป็นตัว 5 ดาวนะครับ ก็จะมีน้อง Blue Poison ที่ยิงศัตรูได้หลายเป้านะครับ และก็ทำให้ศัตรูติดพิษทำความเสียหายเป็น Art Damage แบบ Overtime อีกด้วยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็จะมีตัวฟรีอย่างเจสสิก้าหรือว่าน้องครูซให้ปั้นกันนั่นเอง ส่วน sniper อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเลือกเป็น sniper สายยิงหมู่นะครับ ซึ่งจะมีระยะการโจมตีที่ไกลมากที่สุดถึง 4 ช่องด้วยกัน และโจมตีศัตรูเป็นหมู่ด้วยนะ แต่ข้อเสียก็คือจะยิงช้าหน่อยนะครับ ซึ่งตัวละครที่แนะนำในตำแหน่งนี้ก็คือน้อง W ซึ่งเป็นตัวละคร Limited นะครับ หรือว่า 5 ดาวอย่างน้องเมเทโอไลนั่นเองนะครับ หรือว่าใครอยากได้ sniper แบบยิงแบบหมู่แรงๆแบบโจมตีทะลุเกราะ ก็ต้องเลือกเป็น sniper สายปืนลูกซองเลยนะครับ โดยข้อดีก็คือโจมตีได้แรงนะครับ ทะลุเกราะ ข้อเสียก็คือค่าลงสนามที่เยอะนะครับ และระยะการโจมตีที่แคบนั่นเอง โดยโอเปอเรเตอร์สายนี้ที่แนะนำนะครับ ก็จะมีน้องเฉินซัมเมอร์นะครับ ตัวละคร Limited แล้วก็ตัวละคร 5 ดาวอย่าง Executor นะครับ หรือตัวละคร 4 ดาวอย่างน้องพายโคนเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะ สำหรับ 2 ช่องถัดมานะครับ เราจะเอาตัวละครที่ทำความเสียหายเป็น Art Damage ไปนะครับ เพื่อเอาไว้ละลายศัตรูที่มีเกราะหนา แต่มีค่าต้านทาน Art Damage ที่ต่ำนะครับ โดยสายที่ทำความเสียหายเป็น Art Damage หลักๆเนี่ย ก็จะเป็นสาย Caster ซึ่ง Caster เนี่ยหลักๆจะแบ่งเป็นสายโจมตีเดี่ยวนะครับ ที่จะโจมตีเป้าหมายเดี่ยวได้อย่างรุนแรง และสายโจมตีเวทหมู่นะครับ ที่จะโจมตีศัตรูได้หลายเป้าหมาย แต่จะแลกมากับการที่โจมตีได้ช้าลงนั่นเอง โดยตัวละคร 6 ดาวของสายนี้ที่แนะนำนะครับ ก็คือน้องแกะเอจาเฟียล่า ซึ่งแม้ว่าน้องเนี่ยจะเป็นสายเวทเดี่ยวนะครับ แต่ก็มีท่าโจมตีเวทที่สามารถที่จะกระจายได้รุนแรงมากๆเลย เป็น1ใน4จตุเทพในเกม arknights อีกตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนสาย caster สายยิงหมู่นะครับ ที่แนะนำก็จะมีน้องอิฟรีตซึ่งสามารถที่จะทำความเสียหายเป็นเส้นตรงได้อย่างรุนแรง หรือจะเป็นพี่แพสเซนเจอร์สุดหล่อของเรานะครับ ซึ่งเป็นสาย chain caster ที่ทำความเสียหายชิ่งได้อย่างรุนแรงนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เองเนี่ย ก็จะมีตัวละคร 4 ดาวอย่างกิตาโน่มาให้เลือกใช้กันนั่นเอง และก็จะมีการ์ดบางสายเหมือนกันนะครับ ที่สามารถที่จะโจมตีเป็น Art Damage ได้ โดยที่เป็น meta ปัจจุบันเนี่ยก็คือเซอร์เทอร์นั่นเองครับ สำหรับ 2 ช่องถัดมานะครับ เราจะเอาตัวละคร Medic หรือว่า healer ประจำเกมนี้ไปนั่นเอง โดยหลักๆนะครับ Medic เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 สาย โดยสายแรกเนี่ยจะเป็น Single Target Medic นะครับ โดยจะ heal เป้าหมายเดี่ยวได้อย่างรุนแรง แล้วก็ระยะ heal เนี่ยไกลนะครับ ส่วนอีกสายหนึ่งจะเป็น AOE Medic นะครับ หรือว่า healer สาย heal หมู่ ซึ่งจะ heal ได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย แต่จะแลกมากับการที่ heal เบา และระยะการ heal เนี่ยแคบกว่าสาย Single Target Medic นะครับ โดยสำหรับสาย Single Target Medic ที่แนะนำก็คือน้องชายนี่นะครับ ซึ่งน้องเนี่ยมี Passive ที่จะเพิ่มเกราะให้กับทีมนะครับ และก็ยังสร้างโล่ดูดซับ damage ให้กับทีมได้อีกด้วย หรือว่าจะเป็นตัวละคร 5 ดาวอย่างวอลฟารินนะครับ ซึ่งวอลฟารินเนี่ยนอกจากเธอจะ heal แล้ว เธอยังสามารถที่จะ buff พลังโจมตีให้เพื่อนร่วมทีมได้สูงสุดถึง 190% หรือว่าเป็นตัวละคร 4 ดาวอย่างซัสเซโลก็ heal ได้ดีมากๆเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นสาย AOE Medic เราก็จะมีตัว 6 ดาวอย่างไนติงเกลนะครับ ซึ่งน้องเนี่ยมีความสามารถในการเพิ่มค่าป้องกันเวทให้กับทีมได้ หรือจะเป็นตัวละคร 5 ดาวอย่าง อีลอฟซิสนะครับ ซึ่งน้องเนี่ยมี passive ที่จะเร่ง SP ให้กับเพื่อนในสนาม ทำให้เพื่อนเราเนี่ยใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนั่นเองครับ จะมีเจ Kal'tsit นะครับ ซึ่งเป็น healer สาย summon นะครับ ซึ่งเป็น healer สายเกนะ ซึ่งผมทำไกด์ไว้แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปดูได้นะสำหรับ 2 ช่องถัดมานะครับ ก็คือ Defender หรือว่าแท้งประจำเกมนี้นั่นเอง โดย Defender สายที่มีประโยชน์และควรมีติดทีมไว้นะครับ ก็คือ Healing Defender นะครับ หรือว่าแท้งสาย heal ซึ่งนอกจากจะถึกแล้วนะครับ ยังมีความสามารถในการ heal เพื่อนๆ ซึ่งในบางครั้งเนี่ย เราจะเอามาใช้ในกรณีที่บางด่านเราไม่สามารถที่จะวาง Operator Medic ทั่วไปได้นั่นเองนะครับโดย 6 ดาวที่แนะนำของสายนี้เนี่ยก็คือซาเลียนั่นเอง ซึ่งเจ๊แกสามารถที่จะ heal ได้ทั้ง heal เดี่ยว heal หมู่ slow ศัตรูถือว่าครบเครื่องมากๆเลยทีเดียวนะครับ หรือว่าตัวละคร 5 ดาวอย่างน้องเนียวเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ก็จะมีน้องกัมมี่ตัวละคร 4 ดาวที่น่าปั้นอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน ส่วนแท้งอีกตัวหนึ่งนะครับ เราจะเอาเป็นแท้งสามัญไปนะครับ ซึ่งแท้งสายนี้เนี่ยจะเน้นความถึก แล้วก็ยังมี damage ที่แรงระดับหนึ่งด้วยนะครับ โดยตัวละคร 6 ดาวที่แนะนำในตำแหน่งนี้ก็คือมัดล็อก ซึ่งน้องเนี่ยมีทั้ง CC นะครับ ที่จะสามารถ slow ศัตรูแล้วก็ stun ศัตรูได้ด้วย และยังทำความเสียหายอย่างหนักหน่วงมากๆเลย หรือว่าเป็นตัวละคร 5 ดาวก็จะมีน้องลิสคาม ซึ่งนอกจากน้องจะถึกแทงได้แล้วเนี่ย passive ของน้องเนี่ยยังเพิ่ม SP ให้กับตัวละครโอเปอเรเตอร์รอบตัว หากเธอเนี่ยโดนโจมตีอีกด้วยหนึ่งนะครับ หรือผู้เล่นใหม่เนี่ยก็จะมีตัวละคร4ดาวอย่างน้องคูอาล่าให้ปั้นกันนั่นเอง 2 ช่องสุดท้ายเนี่ยเราจะเอาตัวละครสาย Vanguard ไปนะครับ โดยสายนี้เนี่ยเราจะเอามาลงตอนต้นเกม เพราะมีค่าลงสนามที่น้อย และยังมีหน้าที่ในการผลิตค่า DP ให้กับทีมอีกด้วยนะครับ โดย Vanguard เนี่ยผมจะแบ่งหลักๆเป็น 2 สายก็คือ สาย Flag Bearer นะครับ หรือว่าสายโบกธงที่จะผลิตค่า DP ได้ไวที่สุดนะครับ แต่จะแลกมากับการที่บล็อกศัตรูได้แค่ 1 ตัวนะครับ และระหว่างที่ใช้ skill ผลิตค่า DP อยู่ จะไม่สามารถบล็อกศัตรูได้นะครับ โดยสำหรับสายโบกธงนั้น ตัวละครที่แนะนำนะครับก็คือน้องเซลลิกตัว 6 ดาวใหม่ล่าสุดนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว 5 ดาวอย่างอีลิเซียม แต่เอาจริงๆแล้วเนี่ย ตัวละคร 4 ดาวอย่างน้องเมอร์ทัลนะครับ ก็ใช้ได้ครอบจักรวาลมากๆแล้วนะสำหรับสายนี้ และอีกสายหนึ่งก็คือ Vanguard สาย Fighter นะครับ ซึ่งจะบล็อกศัตรูได้ 2 และมีพลังโจมตีอยู่ในระดับกลางนะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเอาไปลงกันได้นะครับ ตอนต้นเกม ซึ่งนอกจากสายที่กล่าวมาแล้วนะครับ ก็ยังมีโอเปอเรเตอร์สายพิเศษอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสายผลัก สายดึง สาย crowd control สาย debuff หรือสาย fast redeploy ให้น้องๆเนี่ยเลือกใช้กันมากมายเลยทีเดียวนะครับ และสุดท้ายก็อยากบอกน้องๆทุกคนนะครับว่าเราควรที่จะเลือกหรือว่าปั้นตัวละครที่ตัวเองรัก แล้วก็ชอบก่อนนะครับ เราจะได้มีความสุขและมีกำลังใจในการเล่น คลิปนี้เป็นเพียงแค่แนวทางหนึ่งนะครับที่ผมนำเสนอเท่านั้น ถ้าชอบคลิปนี้แล้วก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้าผมมีเทคนิคดีๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพื่อนๆในช่องนี้อีกทีนะครับ